ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งอันห่างไกลซอกหลีกชนบท ยังมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่านางพอใจ เซิ่งว่าพอใจนั้นเป็นหญิงสาววัยรุ่นธรรมดาทั่วไป นางอาศัยอยู่กับยายสาลำพังเพียงสองคน เพราะว่าพ่อแม่ของพอใจนั้นได้ตายจากไปตั้งแต่พอใจยังเป็นเด็กๆ จั่งเฮ็ดให้ยายสากับหลานต่างก็พากันฮักใคร่ดูแลเซิ่งกันและกันมาตลอด ยายสานั้นถึงว่าจะยากจน บ่ค่อยจะมีเงินทองกับเขา แต่นางก็สู้เพื่อดิ้นรนเลี้ยงหลานเพียงคนเดียว ให้เติบโตขึ้นโดยที่บ่คิดที่จะทอดถิ่มพอใจผู้เป็นหลานเลยแม้แต่น้อย เซิ่งว่าอาชีพของยายสานั้นก็จะมักเข้าป่าหาเห็ด และเก็บผักป่าไปขาย และมักจะจับกบจับเขียดในเวลากลางคืน เพื่อที่ตนจะมีรายได้มาจุนเจือครอบครัว และแบ่งเบาภาระให้ตนเอง นอกจากนั้นแล้ว ยายสายังเป็นหมอผีไสยศาสตร์ไสยเวท เพื่อປິ່ນປົວและฮักษาคนอีกด้วย จั่งเฮ็ดให้ผู้คนในหมู่บ้านมักจะมาหายายสา เพื่อให้ยายสาປິ່ນປົว หรือเฮ็ดคุณไสยมนต์ดำให้อยู่เสมอ จั่งเฮ็ดให้บางมื้อ แม้ว่าตนจะหาปูปลากบเขียดบ่ได้ แต่ยายสาก็ยังมีรายได้จากการປິ່ນປົว และเฮ็ดคุณไสยไปในทางที่บ่ดีให้ชาวบ้าน จั่งเฮ็ดให้ยายสามีรายได้หลายพอสมควร และชื่อเสียงเรียงนามของยายสานั้นก็ได้โด่งดังและซาลือไปทั่วหมู่บ้าน จั่งเฮ็ดให้ชีวิตของพอใจและยายสานั้นดูเหมือนว่าจะเดินหน้าบ่มีท่าทีว่าจะหยุด โดยบ่ได้มีปัญหาอิหยัง จนกระทั่งอยู่มามื้อหนึ่ง ในขณะที่นางพอใจกำลังเลิกเฮียน และจะเดินกลับเมือบ้าน ก็ได้มีเพื่อนนักเฮียนร่วมชั้นจำนวนสองสามคน ได้พากันล้อพอใจว่ายายสายายของพอใจนั้นเป็นผีปอบ ก่อนที่บิ๊กแบ็กซึ่งเป็นหัวหน้าหัวโจกหมู่จะเว้าออกมาว่า
เฮ้ยเพื่อนๆ พวกมึงฮู้กันบ่ว่ายายของอีพอใจนั้นมันเป็นผีปอบได้หาน เว้ามาแล้วก็เป็นตาย้านอีหลี ฟังเด้อพวกมึง กูสิเล่าให้พวกมึงฟัง มื้อวานนี้กูไปเยื้องกบเยื้องเขียดกับพ่อของกู กูจับกบจับเขียดกำลังม่วนกันยังว่า จู่ๆก็มีเงาร่างหนึ่งนั่งตะคุ่มตะขุม ได้หันหลังมาใส่พวกกู กูกับพ่อของกูเห็น พวกกูก็เลยสงสัย ว่าแม่นไผมานั่งตากฝนในยามกลางคืน ในยามเดิกๆดื่นๆคนเดียว เมื่อเป็นแนวนั้นกูกับพ่อก็เลยย่างเข้าไปไกลๆ เพื่อที่จะถามว่าได้กบหลายบ่ แต่พอกูย่างเข้าไปไกลๆ กูกับพ่อบ่ทันได้เอ่ยถามด้วยซ้ำ มันก็ได้งวกหน้ามา ก็ปรากฏว่าเป็นยายสายายของอีพอใจ ที่กำลังคาบกบอยู่ในปาก แล้วก็กลืนกินอย่างหิวกระหาย กูกับพ่อเมื่อเห็นคือแนวนั้นก็อ้าปากค้างตกใจสุดขีด เมื่อได้สติกูก็ฮีบฟ้าวสปีดขา แล่นกลับเมือบ้านเกือบบ่ทัน หา ตายตาย แม่นบ่บักบิ๊กแบ็ก โอ้ย แล้วจั่งใดกูสิกล้าไปขี้อยู่ในป่า ในยามกลางคืนละบาดนี้ นี่อีพอใจ มึงฮู้แล้วบ่ว่ายายของมึงเป็นผีปอบ จั่งใดจั่งใดมึงก็ระมัดระวังตัวแน่เด้อ มึงกับยายของมึงอยู่กินนำกันทุกมื้อ บัดยายมึงหิวขึ้นมา หากินกบกินเขียดบ่ได้ ยายของมึงสิหลงกินมึงเข้า
นั่นล่ะครับ พอใจเมื่อได้ยินคือแนวนั้นก็เกิดความโมโห และบ่พอใจเป็นอย่างมาก ก่อนที่จะตอบบิ๊กแบ็กกับพรรคพวกออกไปว่า
โอ้ย พวกมึงสิหนีไปไสแล้วหนีได้ ห้ามพวกมึงเว้าให้ยายของกูเสียหายๆแบบนี้ ยายของกูบ่ได้เป็นผีปอบจักหน่อย พวกมึงนี่มันต้องเว้ามันปากอีหลี บ่มีหลักฐานอีหยัง ก็บ่ต้องมาปั่นเรื่องให้ยายของกูเสียหายแบบนี้
แม้ว่านางพอใจจะเถียงจั่งใดจั่งใด แต่พอใจก็เถียงบ่ไหว เพราะว่าพรรคพวกของบิ๊กแบ็กนั้นมีหลายคน จั่งเฮ็ดให้พอใจฮ้องไห้น้ำตาไหลออกมา ก่อนที่จะกลับเมือบ้านด้วยความเสียใจ เมื่อกลับมาฮอดบ้าน นางพอใจก็ได้นำเรื่องที่พวกบิ๊กแบ็กนั้นหาว่ายายของตนนั้นเป็นผีปอบ แล้วก็เล่าให้ยายของตนฟังด้วยความโกรธแค้น ยายสาเมื่อได้ฟังก็ได้เว้าปลอบใจหลานของตนออกไปว่า
พอใจเอ๋ย หลานบ่ต้องไปคิดมากดอก ไอ้พวกเด็กพวกนั้น มันก็ปากเสียตามเด็กเสเพนั่นล่ะ หลานบ่ต้องไปใส่ใจหรือสนใจดอกหลานเอ๋ย
ยายจ๋า แต่พวกนั้นมันเว้าให้ยายเป็นปอบเลยนะ หลานจะบ่มักเลยที่มีคนมาเว้าให้ยายของหลานแบบนี้
นั่นล่ะครับ พอใจฮู้สึกโศกเศร้าและเสียใจหลายจึงได้ฮ่ำไห้ออกมาด้วยความสะอึกสะอื้นอยู่โดน ยายสาเมื่อเห็นคือแนวนั้น ก็ฮู้สึกเป็นห่วงและสงสารหลานของตนเป็นอย่างมาก จึงได้ปลอบใจหลานของตนอยู่แบบนั้น เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเอง จนเช้าวันถัดไป พอใจก็ได้มาโฮงเฮียนตามปกติ แต่มื้อนี้พอใจบ่เห็นบิ๊กแบ็กซึ่งเป็นหัวโจกหมู่มาโฮงเฮียนเลย ก่อนที่ครูสอนประจำห้องจะเว้าออกมาว่า
โอ้ย นี่พวกหลานฮู้กันแล้วบ่ว่า ที่บักบิ๊กแบ็กมันบ่ได้มาโฮงเฮียนในมื้อนี้ ก็ย้อนว่าบักบิ๊กแบ็กมันได้ตายไปแล้ว ฮะ บักบิ๊กแบ็กมันเป็นอีสังนายครู มื้อวานนี้บักบิ๊กแบ็กมันยังปากหมาอยู่เลย แล้วมันจะตายไปได้จั่งใดนายครู โอ้ย ก็บักบิ๊กแบ็กหั้นติ มันได้ตายโดยบ่ฮู้สาเหตุ หว่างเช้านี้พ่อแม่ของมันได้รายงานครูว่า บักบิ๊กแบ็กมันฮู้สึกเจ็บท้องอย่างแฮง จนบ่สามารถมาโฮงเฮียนได้ สุดท้ายมันก็ล้มฟุบลง แล้วมันก็ขาดใจตายโดยที่บ่ฮู้สาเหตุ
นั่นล่ะครับ เมื่อเรื่องราวเกิดขึ้นคือแนวนั้น จั่งเฮ็ดให้พวกชาวบ้านพากันจับกลุ่มสนทนากันไปต่างๆนานา และพากันคิดไปต่างๆนานาว่า บักบิ๊กแบ็กนั้นคงจะถืกยายสา ซึ่งเป็นผีปอบกินตับไตไส้พุงจนหมด บักบิ๊กแบ็กมันจั่งได้ด่วนจากไปแบบนี้
นี่พวกมึง พวกมึงฮู้กันแล้วบ่ว่าบักบิ๊กแบ็กมันตายย้อนอีหยัง กูว่าสาเหตุที่บักแบ็กมันต้องตาย ก็ย้อนว่ามันไปล้ออีพอใจ หลานของยายสา ว่ายายสาเป็นผีปอบจับกบจับเขียดกิน เมื่อเป็นแนวนั้นอีพอใจจึงนำเรื่องไปบอกยายของมัน จั่งเฮ็ดให้ยายสา ยายของมันเกิดความโมโห เห็นแล้วบ่ ตายฟรีเลยบักบิ๊กแบ็ก มีปากแต่ปากบ่หยุดอยู่แบบนี้ มันบ่คุ้มเอาซะเลย
โอ้ย เป็นตาย้านอีหลี หมู่บ้านของพวกเฮามีผีปอบแล้วบ่นี่ กูสิกลับก่อนเด้อ กูสิไปบอกลูกบอกหลานของกู บ่ให้มันไปหลิ้นนำอีพอใจเด็ดขาด เดี๋ยวจะตายฟรีแบบบักบิ๊กแบ็กอีก
โอ้ย แม่นๆ กูก็สิไปบอกหลานของกูคือกัน เพื่อที่ลูกหลานของพวกเฮาจะบ่ตกเป็นเหยื่อของยายสาผีปอบอีก
นั่นล่ะครับ เมื่อพวกเขาฮู้ข่าว พวกเขาก็ได้นำเรื่องไปบอกลูกหลานของพวกเขาอย่างไว นี่บักเหวอ มึงฮู้แล้วบ่ว่ายายของอีพอใจเป็นผีปอบ และมันก็ได้กินตับไตไส้พุงของบักบิ๊กแบกจนตาย เป็นตาย้านหลายกะยังว่า หลานเอ๋ย บัดมึงไปโฮงเฮียน ให้มึงอยู่ห่างอีพอใจเขาไว้เด้อ เดี๋ยวยายของมันสิมากินมึงอีก นี่แล้วนะ วนแต่นำคุณไสยมนต์ดำ สงสัยมนต์ดำเข้าตัวติ จะได้กลายเป็นผีปอบแบบนี้ นั่นล่ะครับ พอใจเดินผ่านมาก็ได้ยินพอดี จั่งเฮ็ดให้พอใจเกิดความบ่พอใจเป็นอย่างมาก แต่เมื่อนางคิดอีกมุมหนึ่ง นางก็ควรที่จะปล่อยให้มันผ่านไปจะดีกว่า เพราะนางคิดว่าบ่มีคนมาคบหาด้วยมันก็ดีคือกัน เพราะว่ากลุ่มคนพวกนั้นจะได้บ่ต้องมาวอแว และบ่กล้ามายุ่งกับตนอีก เมื่อเป็นคือแนวนั้นจั่งเฮ็ดให้เหตุการณ์ในหมู่บ้านเริ่มมีความสงบนับตั้งแต่นั้นมา จนกระทั่งมาฮอดกลางเดิกในค่ำคืนหนึ่ง ในขณะที่พอใจกำลังนอนหลับอยู่ในบ้าน ทันใดนั้นเองนางพอใจก็ได้ยินเสียงคุกๆ คักๆ ซึ่งดังมาจากความมืดของมุมบ้าน จั่งเฮ็ดให้พอใจนอนบ่หลับสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจและย้านกลัวสุดขีด และก็บ่พบยายของตนอยู่ที่นอนเลย พอใจจึงได้เอิ้นหายายออกไปว่า
ยาย ยายเฮ็ดอีหยังนั้น เดิกๆ ดื่นๆ แบบนี้ก็ยังบ่ยอมนอน
นั่นล่ะครับ เมื่อสิ้นคำ ยายสาก็ได้ย่างผ่าความมืดเข้ามาหาหลานของตน โดยที่เสื้อผ้าของยายนั้นมีแต่เลือดเต็มเสื้อเต็มแพรไปหมด ก่อนที่จะตอบออกมาว่า
นี่ยายเองล่ะหลาน ยายนอนบ่หลับ ยายยังมีเวียก จักหน่อยยายสิมานอนนำหลานดอก
ยาย ยายจะไปไส ละเป็นหยังเสื้อผ้าของยายจึงเต็มไปด้วยเลือดล่ะจ๊ะ
โอ้ย เลือดเป็ดเลือดไก่นะจ๊ะหลาน ยายลุกขึ้นมาคั่วเป็ดคั่วไก่เพื่อเฮ็ดกินมื้ออื่นตอนเช้า มันจะง่าย ถ้าจะคั่วมันมื้ออื่นตอนเช้า ยายก็เกรงว่าจะจับมันบ่ได้หั้นติหลาน ยายจะได้คั่วเอากลางดึกนี่ล่ะ เดี๋ยวจะบ่ได้กินพอดี เพราะว่าไก่ของพวกเฮามันกะแห
นั่นล่ะครับ พอใจเมื่อเห็นเลือดติดเสื้อติดแพรของยายสา นางก็ฮู้สึกขยะแขยง และก็เกิดความย้านกลัวอยู่บ่น้อย และก็ฮู้สึกแปลกอกแปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะนี่มันก็เวลากลางดึกแท้ๆ แต่เป็นหยังยายจึงต้องลุกมาคั่วเป็ดคั่วไก่ยามเดิกๆ ดื่นๆ แบบนี้ จนเช้าวันถัดไปก็ได้เกิดข่าวลือไปทั่วหมู่บ้าน ว่าได้มีผีปอบออกอาละวาด เพราะมีเป็ดไก่ของชาวบ้านถูกกัดกินจนบ่เหลือไส้เหลือพุงเลยแม้แต่น้อย แถมยังมีรอยเลือดหยดเป็นทางออกไปอีกด้วย และเมื่อนางพอใจมาฮอดโฮงเฮียน เพื่อนของเขาก็ได้เว้าออกมาว่า
นี่อีพอใจ เมื่อคืนนี้ยายของมึงนั้นได้ออกไปกินเป็ดกินไก่ของชาวบ้านแม่นบ่ เพราะกูเห็นชาวบ้านเขาล่ำลือกันว่า เป็ดไก่ของพวกเขานั้นถูกกินตับไตไส้พุงจนบ่หยัง สงสัยต้องเป็นยายของมึงแท้ละอีพอใจ ที่ไปกินเป็ดไก่ของชาวบ้าน
บักเหวอ บักปอบทางมึงเอ๋ย มึงเว้าออกมาได้จั่งใดว่าเป็นสีมือยายของกู ยายของกูบ่ได้เป็นปอบ ระวังเถอะ ถ้ายายของกูเป็นปอบอีหลีขึ้นมา กูจะบอกยายของกูกินมึงเป็นคนแรกโลดบักเหวอ
เด้ สุดท้ายมึงก็ยอมฮับว่ายายของมึงเป็นผีปอบ เรื่องที่เกิดขึ้นทุกอย่างภายในหมู่บ้านของพวกเฮา ก็แสดงว่ามันเป็นสีมือยายของมึงหั้นติ
นั่นล่ะครับ นางพอใจยังคงถืกเพื่อนใส่ฮ้ายป้ายสีอยู่เสมอ และยังคงมีเป็ดไก่ของชาวบ้านล้มตายอย่างต่อเนื่องเลียนติด จั่งเฮ็ดให้พวกชาวบ้านพากันแน่ใจแล้วว่ายายสานั้นเป็นผีปอบอย่างแน่นอน แต่บางคนก็บ่เชื่อกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น และยังคงเที่ยวมาหายายสา เพื่อให้ยายสาປິ່นปัวในเรื่องที่พวกเขาต้องการอย่างบ่ขาด จนเวลาผ่านไปหลายปี นางพอใจนั้นก็ได้เติบใหญ่เป็นสาว และได้เฮียนจบมัธยมตอนปลายได้สำเร็จ แต่ว่านางพอใจก็ได้ตัดสินใจที่จะบ่ไปเฮียนต่อ เพราะยายเห็นว่ายายสายายของตนนั้น ตอนนี้ได้เฒ่าแก่ชราหลายแล้ว จั่งบ่สามารถถิ่มยายสาไว้ไสไกล เพื่อที่ตนจะได้ช่วยเวียกยาย และหาเงินเพื่อจุนเจือครอบครัว แต่ว่าพวกเขาทั้งสองก็ยังลำบากอยู่ ก่อนที่ยายสาจะเอ่ยถามพอใจผู้เป็นหลานออกไปว่า
พอใจเอ๋ย ตอนนี้ยายก็เฒ่าแก่หลายแล้ว จะตายวันตายคืนหรือจะตายเดี๋ยวนี้ก็บ่มีทางฮู้ ยายจึงอยากจะถามหลานว่า หลานสนใจที่จะเฮียนหมอผีแบบยายแน่บ่จา ยายจะได้สอนให้
เป็นหยังแล้วยาย จู่ๆ ยายจึงคิดจะสอนหลาน
ก็บ่มีอิหยังหลายดอก เพราะลำพังหาปูหาปลา หาเก็บผักป่ามันก็แทบจะบ่พอกิน และมันก็บ่ได้ช่วยให้เฮาร่ำรวยขึ้นได้ แต่เป็นหมอผีนี่มีคนเที่ยวมาປິ່นปัวอย่างบ่ขาดสาย มันจะเฮ็ดให้หลานมีรายได้เพิ่มขึ้น แต่ถ้าหลานสนใจที่จะเฮียน หลานจงหาบางสิ่งบางอย่างจากยายก่อนนะ
นั่นล่ะครับ พอใจผู้เป็นหลานเมื่อได้ยินคือแนวนั้น นางก็ฮู้สึกว่าตนเองบ่น่าจะเป็นหมอผีแบบยายได้ จั่งได้ตัดสินใจปฏิเสธยายออกไปว่า
ยายเอ๋ย หลานบ่คิดที่จะสนใจอยากเฮียนวิชามนต์ดำจากยายในตอนนี้ดอกนะ เพราะส่วนตัวของหลานแล้ว หลานบ่มักที่จะชอบคุยกับคนอื่นพอปานใด เอาเป็นว่าบัดหลานพร้อม หลานจะบอกยายเอง
นั่นล่ะครับ เรื่องก็กลายเป็นว่าพอใจได้ปฏิเสธ และก็บ่ฮับสืบทอดวิชามนต์ดำของยายสา ซึ่งว่ายายสาเองก็บ่ได้ว่าอิหยัง นับตั้งแต่นั้นมาพอใจก็มักจะผันฮ้ายเกือบแทบทุกคืน ซึ่งในผันของพอใจได้ผันว่านางได้ผันเห็นหญิงแก่หลังโก่ง ใบหน้าดำก่ำ เบ้าตาลึกโบ และนุ่งผ้าขาวเก่าๆ ซึ่งขาดเป็นฮูเป็นป่อง ใกล้จะขาดยุ่ยไปหมดแล้ว ยายคนนี้ได้แต่หัวเราะสุดหลอนหน้าขนลุก เอิ้นหาแต่ชื่อของนาง แล้วก็จ้องมองด้วยความผวา จั่งเฮ็ดให้นางพอใจย้านกลัวเป็นอย่างมาก จั่งได้แต่จ่มมนต์อยู่ในใจ และได้แต่นึกถึงคุณพระคุณเจ้าแบบผิดๆ ถูกๆ และด้วยความย้านกลัวนางพอใจจึงได้สะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วก็นอนบ่หลับด้วยความหวาดระแวง นางจึงได้แต่นั่งนบพนมมือ สวดมนต์แบบผิดๆ ถูกๆ อยู่แบบนั้นจนฮอดแจ้ง จนเช้าวันถัดไป พอใจก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่ตนผันเห็นให้ยายฟังว่า
ยาย มื้อนี้หลานผันฮ้ายน่ากลัวเอาแท้
อ๋อย มันก็แค่ความผันนะหลาน บ่ต้องไปคิดมากให้ปวดหัว
โอ้ย แล้วยายจะบ่ถามหลานเลยบ่ว่าหลานผันเห็นอีหยัง
แล้วหลานนั้นผันเห็นอีหยังแล้วหือ
ก็ในความผันของหลานนั้นมันน่ากลัวอีหลีใด ว่าแต่บ้านของพวกเฮานี่หลานละสงสัย สงสัยว่าเป็นหยังคือบ่มีพระเพื่อไว้บูชาแน่จ๊ะยาย
โอ้ย บ่มีดอก บ้านของพวกเฮามีพระบ่ได้ ก็เพราะว่ายายเป็นคนมีของ มีครู มีวิชา จั่งบ่สามารถมีพระได้ มึงฮู้จั่งซั้นแล้ว ก็อย่าไปหาพระมาไว้บ้านของพวกเฮาล่ะ เข้าใจบ่หลาน เดี๋ยววิชามนต์ดำของยายจะเสื่อมเอา
นั่นล่ะครับ เมื่อสิ้นคำของยาย นางพอใจผู้เป็นหลานก็บ่ได้คิดอีหยัง และแล้วในคืนต่อไป และก็หลายๆ คืนต่อมา พอใจก็ได้ผันแปลกๆ แบบนี้อยู่เรื่อยๆ และนับมื้อความผันของนางเริ่มสยดสยองมากขึ้นกว่าเดิม จนในค่ำคืนนี้ นางก็ได้ผันว่าถืกยายแก่คนเดิมบังคับให้ตนกินเลือดสดๆ จากเป็ดไก่เป็นๆ
ฮ่าฮ่าฮ่า เอาเลือดนี่ไป เลือดมันทั้งหอมทั้งหวาน คันมึงได้กินแล้ว มึงจะติดใจจนออกบ่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า
พอใจเมื่อเห็นคือแนวนั้นก็เกิดความย้านกลัว แทบจะเป็นลม จะหนีให้พ้น แต่มันก็ขยับตัวบ่ได้ ราวกับว่าตนเองถืกผีที่อยู่ต่อหน้าสะกดเอาไว้ จนในที่สุดนางพอใจก็ได้สะดุ้งตื่น พร้อมเหื่อไหลอาบกาย จั่งเฮ็ดให้นางเริ่มทนบ่ไหว จั่งได้พยายามเข้ามาปลุกเอายายสา แต่บ่ว่าพอใจจะปลุกเอายายสาแนวใด แต่ยายสาก็บ่มีท่าทีว่าจะฮู้สึกตัวเลยแม้แต่น้อย จนเช้าวันถัดไปก็พบว่ายายสานั้นเกิดล้มป่วยอย่างกะทันหัน ก่อนที่นางพอใจผู้เป็นหลานจะเว้าออกมาว่า
โธ่ยาย ป่วยแฮงขนาดนี้ ไปหาหมอเถอะนา เดี๋ยวหลานจะพาไป
โอ้ย กูบ่ไปไสทั้งนั้นล่ะ มึงบ่ต้องมาบังคับยาย
บ่ไปบ่ได้นะยาย ยายฮู้บ่ว่ามื้อคืนนี้ยายนอนโตแข็งทือ หลานละตกใจเป็นอย่างมาก คิดว่ายายตายจนตัวแข็งไปแล้ว ยายไปหาหมอเถอะนา ยายจะนอนป่วยอยู่แบบนี้บ่เป็นได บัดยายจากไปแล้วหลานจะอยู่กับไผ
นั่นล่ะครับ ยายสาเมื่อได้ฟังคือแนวนั้น แล้วก็เห็นว่าหลานของตนโศกเศร้าน้ำตาไหล ด้วยความย้านและหวาดผวา จั่งเฮ็ดให้ยายสาเกิดความสงสารหลานของตนเป็นอย่างมาก แต่ว่านางก็บ่ยอมที่จะไปหาหมอตามที่หลานได้บอก พอตกเดิกพอใจก็นอนบ่หลับตามเคย เพราะว่าภาพความผันอันน่ากลัวนั้นมันเต็มหัวไปหมด ทั้งย้านกลัวว่าตนจะได้เจอกับความผันที่อันสยดสยอง และก็เป็นห่วงยายสา ซึ่งตอนนี้กำลังป่วยหนัก ยายสาเห็นว่าหลานของตนบ่สบายใจ จั่งได้เว้ากับหลานออกไปว่า
พอใจหลานรักเอ๋ย คืนนี้ให้หลานไปนอนในห้องก็ได้ แล้วหลานก็จงหลับให้สบายเถอะนา
โอ้ย ดิฉันนอนบ่หลับดอกจ้ะยาย เพราะว่าหลานเป็นห่วงยายมาก อีกอย่างถ้าหลานหลับไป หลานก็ต้องไปเจอกับความผันฮ้ายๆ นั่นอีก หลานจั่งบ่อยากจะหลับตา อยู่เบิ่งยายจนฮอดแจ้งจะดีกว่า
บ่ได้ บ่ได้ จั่งใดคืนนี้หลานก็ต้องนอนให้หลับ คันถ้าหลานเป็นห่วงยายจริงๆ หลานก็จงนอนให้มันหลับซะเด้อหลาน คันซั้นยายคงจะมีชีวิตอยู่ต่อบ่ได้อีกแล้ว
ยายคือเว้าแบบนั้น หลานนอนหลับแล้ว บัดยายป่วยไข้ขึ้นมา แล้วไผจะเบิ่งยายล่ะ
กูบ่เป็นหยังดอก กูดีขึ้นแล้วเด้ ไปนอนได้แล้ว เอาเป็นว่าคืนนี้มึงฮู้หรือเห็นอีหยัง มึงต้องอยู่เฉยๆเงียบๆไปซะเด้อ อย่าได้ย้านกลัวมันไปเลย ถ้ามึงบ่อยากให้ยายตายจากมึงไปไส มึงก็จงเฮ็ดตามที่ยายบอก เข้าใจบ่
ได้จ้ะยาย คันซั้นดิฉันไปนอนก่อนนะจ๊ะ มีอิหยังก็เอิ้นใช้เอิ้นหาได้เลย
ที่พอใจตอบไปแบบนั้น เพราะนางบ่ฮู้ว่าอิหยังจะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ พอตกเดิกบรรยากาศก็กลับมาเงียบสงัดมากกว่าปกติ พอใจที่นอนบ่หลับเต็มตามาหลายคืน นางก็ฮู้สึกทั้งง่วงทั้งอ่อนเพลีย แม้ว่านางจะห่วงยายเพียงใด แต่นางก็บ่สามารถที่จะฝืนให้หนังตาของตนเบิกกว้างได้ จั่งได้นอนหลับไปในที่สุด และแล้วนางพอใจก็ได้ฝันฮ้ายอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้พอใจก็ได้พบกับยายแก่คนเดิม ยายแก่คนนี้ได้ฮ้องไห้อันโหยหวน และก็ขอฮ้องให้พอใจฮับตนไปอยู่ด้วย
พอใจจ๋า ฮับยายไปอยู่ด้วยอีกคนจะได้บ่ ถ้าหลานฮับยายไปอยู่ด้วยแล้วละก็ หลานต้องการอีหยัง หลานก็จะได้ทุกอย่าง
ดิฉันคงจะฮับยายมาอยู่ด้วยบ่ได้ดอกจ้า ลำพังดิฉันกับยายก็ดูแลกันลำบากอยู่แล้ว และบ้านช่องของดิฉันก็ยากจน ฮับยายมาอยู่ด้วยบ่ได้อีหลีจ้ะยาย ต้องขอโทษด้วยนะ
นั่นล่ะครับ เมื่อพอใจปฏิเสธยายแก่ไปแบบนั้น ยายแก่ก็เกิดความโมโหเป็นอย่างมาก และก็กลับมามีท่าทีเกรี้ยวกราดด้วยความโมโหและโกรธแค้น ก่อนที่จะเว้าด้วยความใจฮ้ายออกไปว่า
ฮ่าฮ่าฮ่า ที่ผ่านมากูอุตส่าห์เฝ้าดูมึงมาตลอด แต่มึงกลับบ่ยอมฮับกูมาอยู่ด้วย ฉะนั้นแล้วมึงจะต้องตายไปเสียเถอะ ฮ่าฮ่าฮ่า
เมื่อเว้าจบ ยายแก่ผีปอบก็ได้กระโจนไปบีบคอของนางพอใจทันที จั่งเฮ็ดให้นางพอใจดิ้นไปดิ้นมาโดยความเจ็บปวด และทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก และแล้วนางก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้ง จั่งเฮ็ดให้นางฮู้สึกว่าความฝันของตนนั้นราวกับว่ามันเป็นเรื่องจริงๆ ก่อนจะฮีบฟ้าวมาหายายของตน และแล้วพอใจก็ต้องช็อกอีกครั้ง เมื่อพบว่ายายสา ยายของตนบ่ได้อยู่ที่บ้าน พอใจง่วงหน้าเหลียวหลัง ก็บ่เจอแม้เงายายสาเลยแม้แต่น้อย และด้วยความเป็นห่วงยาย ถึงว่าตนจะย้านกลัวเพียงใด แต่นางก็เฮ็ดเป็นใจกล้า ออกตามหายายสาในคืนกลางดึกซะงั้น พอใจฮีบฟ้าวออกตามหายายสาไปทั่วหมู่บ้าน พร้อมเอิ้นหายายของตนไปทั่ว โดยบ่ฮู้ว่ายายของตนนั้นไปทางใด ในเวลาค่ำคืนแบบนี้ จนในที่สุดพอใจก็ได้เดินมาเจอเข้ากับยายสาที่ถูกชาวบ้านรุมจับ แล้วก็มัดยายสาไว้อยู่ข้างคอกไก่ สภาพของยายสาตอนนี้กลายเป็นผีปอบเต็มตัว และเต็มไปด้วยเลือดเป็ดเลือดไก่เต็มไปหมด จั่งเฮ็ดให้พอใจที่เห็นคือแนวนั้นก็อ้าปากค้าง ตกอกตกใจเป็นอย่างมาก ก่อนที่จะเว้าออกมาว่า
อย่าทำร้ายยายของดิฉันเลย ปล่อยยายของดิฉันไปเถิด ยายของฉันแฮงบ่สบาย แล้วพวกเจ้ามาจับยายของดิฉันเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดอีหยัง
อีพอใจ มึงเห็นแล้วบ่ว่ายายของมึงมันเป็นผีปอบ มันมากินเป็ดกินไก่ของกูจนหมดคอก มึงยังจะปกป้องเอายายของมึงอีกหนอ เวรกรรมจริงๆ
ดิฉันหากะฮู้ว่ายายของดิฉันเป็นผีปอบกะมื้อนี้ แต่พวกคุณอย่าทำร้ายยายของดิฉันเลยนะ
อีพอใจ มึงสิโลกสวยไปฮอดไส ยอมฮับความจริงซะบ้าง ยายของมึงมันเป็นผีปอบ ถ้าปล่อยไป ชาวบ้านรวมทั้งตัวมึงเองก็จะบ่ปลอดภัยอย่างแน่นอน นี่ยังดีนะ ยังมีเป็ดไก่ให้มันกิน ถ้าเป็ดไก่ของพวกเฮาหมด มันสิบ่หันมากินควายกินงัว โชคฮ้ายไปกว่านั้น มันอาจจะกินตับไตไส้พุงของพวกเฮาก็เป็นไปได้
แต่ว่ายายของดิฉันก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดความเดือดร้อนให้พวกชาวบ้านเลยนะ เพราะว่าเป็ดไก่ของชาวบ้านบ่ได้ตายมาหลายปีแล้ว นี่หาก็เกิดเหตุ จั่งใดก็อย่าทำฮ้ายยายของดิฉันเลยนะ ดิฉันบ่อยากให้ยายของดิฉันต้องมาเจ็บ
นั่นล่ะครับ พอใจพยายามปกป้องยายของตนอยู่แบบนั้น ทั้งๆที่หัวใจของตนนั้นทั้งย้านกลัวและสับสนเป็นอย่างมาก จนเช้าวันถัดไป พวกชาวบ้านก็ได้นำเอายายสามารดน้ำมนต์อยู่ที่วัด ส่วนยายสานั้นเมื่อตกเป็นกลางเว็นก็ได้หมดเรี่ยวแรง แล้วก็กลายเป็นคนป่วยเช่นเดิม จั่งเฮ็ดให้พอใจผู้เป็นหลานเป็นห่วงยายของตนเป็นอย่างมาก และเมื่อชาวบ้านเห็นว่ายายสากลับมาเป็นคนเช่นเดิม พวกเขาก็พากันด่าทอยายสา และพอใจผู้เป็นหลานอย่างหนัก
นี่พวกเอ็งสองหลานยายผีปอบ พวกมึงมันเป็นผีปอบ บ่ต้องอาศัยอยู่ในบ้านแห่งนี้เลยนะ พากันหนีไปบ่อนใดก็หนี หนีจากหมู่บ้านของพวกเฮาได้แฮ่งดี แม่นบ่พวกเฮา
นั่นล่ะครับ พอใจเมื่อได้ยินคือแนวนั้นก็ได้แต่โศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก แต่นางก็บ่ได้ตอบโต้พวกชาวบ้านแต่อย่างใด ก่อนที่จะนำยายกลับมาบ้าน โดยที่ตนเองก็กล้าๆกลัวๆยายของตนอยู่เหมือนกัน แต่ด้วยความฮักยาย พอใจจึงได้ถามยายออกไปว่า
ยายจ๊ะยาย ยายเป็นอีหยัง ยายเป็นผีปอบอาหลีบ่
ยายสาเมื่อเห็นว่าหลานของตนโศกเศร้าและฮ่ำไห้ ตนเองก็เสียใจอยู่บ่น้อย ก่อนที่จะตอบพอใจผู้เป็นหลานออกไปว่า
พอใจ เรื่องที่มันเกิดขึ้นยายก็บ่ฮู้คือกัน ตั้งแต่ยายได้เฮียนวิชามนต์ดำไสยศาสตร์มาจากยายแก่คนหนึ่งที่สอนให้ยาย มันก็เหมือนกับว่าบางครั้งยายก็ควบคุมตนเองไว้ไม่ได้
ยาย ยายแก่ที่สอนมนต์ดำให้ยายนั้น ใช่คนที่เป็นยายแก่หลังโก่ง ตาแดงก่ำ กว้างโบ แล้วก็นุ่งผ้าสีขาวเก่าๆ ใกล้จะขาดแล้ว แม่นบ่ยาย
นั่นล่ะครับ พอใจบอกลักษณะของยายแก่ผีปอบในความฝันที่หลอกตนมาหลายคืน แล้วก็เล่าสู่ยายของตนฟัง ซึ่งว่ายายสาเมื่อได้ฟังก็พยักหน้าตอบว่าใช่ จั่งเฮ็ดให้พอใจอ้าปากค้างขนลุกซูบด้วยความหวาดผวา จนเช้าวันถัดไป พอใจก็ได้ตื่นตั้งแต่เช้า ก็ปรากฏว่ายายสาของตนนั้นตัวแข็งทื่อนอนตายตาเหลือกไปซะดื้อๆ จั่งเฮ็ดให้พอใจโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากกับการตายของยายสาอย่างกะทันหัน ซึ่งพิธีงานศพที่ชาวบ้านได้มาร่วมงาน พวกเขาต่างก็พากันซุบซิบนินทาถึงเรื่องยายสาเป็นปอบ
นี่พวกเอ็ง กูสงสัยว่ายายสาจะเป็นผีปอบเสือ สืบทอดต่อลูกต่อหลาน และกูก็เกรงว่าอีพอใจมันคงจะเป็นผีปอบ สืบทอดจากยายของมันต่อไป
นั่นล่ะครับ พอใจเมื่อได้ยินคือแนวนั้นก็ได้แต่ฮ่ำไห้ออกมาบ่หยุด จากการจากไปของยาย แถมยังมาเสียใจย้อนความกดดันที่มาจากชาวบ้านทั้งหลายอีก เช้ามื้อใหม่พอใจก็ได้มาที่วัด หลวงตาที่เห็นว่าพอใจเกิดความโศกเศร้า ก็ได้ปลอบใจพอใจออกไปว่า
โยมพอใจเอ๋ย ชีวิตคนเฮามันก็เท่านี้ มีเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา เสียใจใดก็ต้องเข้าใจและยอมรับมันให้ได้
หลวงตาเอ๋ย ผีปอบมันมีจริงอะหลีบ่
หลวงตาเองก็บ่ฮู้คือกัน ฮู้แต่ว่าคนเฮานั้น ถ้าจิตบ่สงบ สิ่งที่บ่ดีก็จะเข้ามาครอบครองจิตใจคนเฮาได้ง่าย
หลวงตาเอ๋ย ดิฉันทุกข์ใจเหลือเกิน คนในหมู่บ้านต่างก็พากันรังเกียจ หาว่าดิฉันเป็นผีปอบบ้าง แล้วมันจะต้องเป็นอะหลีบ่หลวงตา
ตอนนี้โยมพอใจบ่ต้องไปคิดอิหยังให้หลาย ยิ่งอารมณ์ของโยมหวั่นไหว สิ่งที่บ่ดีบางครั้งบางทีพวกเฮาอาจจะมองบ่เห็น มันอาจจะเข้ามาครอบงำจิตใจเฮาได้ หรือบางทีมันอาจจะบ่มีอิหยังทั้งนั้น แต่เป็นเพราะจิตของเฮาปรุงแต่ง และซักพาไปในทางที่พวกเฮาคิดย้าน
แล้วดิฉันควรจะเฮ็ดแนวใดดีล่ะหลวงตา ดิฉันบ่อยากจะอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว เพราะว่ายายคนเดียวของดิฉันก็จากไปแล้ว ญาติพี่น้องคนเดียวก็บ่มี ดิฉันบ่ฮู้ว่าจะเฮ็ดแนวใดล่ะหลวงตาเอ๋ย
เอาแบบนี้บ่ โยมไปอาศัยอยู่เมืองใหญ่ ซึ่งเป็นที่ที่โยมควรไป ลองเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมใหม่ที่เจริญ เพราะที่นั่นผู้คนบ่มีความเชื่อในเรื่องนี้ แล้วก็หันมาสนใจในสิ่งที่ตนฮัก ถ้าว่าใจของโยมนั้นเข้มแข็ง มันก็จะบ่มีสิ่งใดเข้ามาสู่ร่างกายและจิตใจของโยมได้
เมื่อเว้าจบ หลวงตาก็ได้หยิบเงินส่วนตัวจำนวนหนึ่ง แล้วก็ยื่นให้พอใจ พร้อมบอกพอใจด้วยความเมตตาว่า
นี่คือปัจจัยส่วนหนึ่งของหลวงตาเอง ที่จริงแล้วหลวงตากับโยมสาก็เคยเป็นเพื่อนกัน นี่ถือว่าเป็นการช่วยเหลือให้โยมพอใจได้หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงด้วยเถิด เพราะถ้าโยมยังอยู่หมู่บ้านนี้ต่อไป ด้วยสถานการณ์และจิตใจของโยมที่บวบช้ำของโยมนั่นเองจะกัดกินตัวโยม เฮ็ดให้โยมอยู่ในบ้านแห่งนี้บ่ได้
หลังจากนั้นพอใจก็ได้กลับมาบ้าน พร้อมเก็บข้าวของ เพื่อจะไปใช้ชีวิตหางานทำอยู่เมืองใหญ่ ແຕ່ວ່ານາງກໍຮູ້ສຶກວາງເວງເປັນຢ່າງມາກ ລາວກັບວ່າມີສາຍຕາຈ້ອງມອງຕົນຢູ່.
เอาเถอะนา ไปตายเอาดาบหน้าเอาดีกว่า เงินที่หลวงตาให้พอจะใช้ไปได้หลายวัน อดทนเอาไว้ ชีวิตและจิตใจของเรามันต้องจะดีขึ้นเอง
ຈົນໃນທີ່ສຸດພໍໃຈກໍເດີນທາງມາຮອດເມືອງໃຫຍ່ ເຊິ່ງເປັນສະຖານທີ່ທີ່ຈະເລີນ ມີໄຟແສງສີ ແລະ ລົດລາງຕັ້ງມາກມາຍ. ຜູ້ຄົນທັງຫຼາຍຕ່າງກໍພາກັນທຳການທຳງານ ເຊິ່ງແຕກຕ່າງກັບບັນຍາກາດຢູ່ບ້ານນອກຂອງຕົນຍິ່ງນັກ. ແມ້ວ່າຈະເປັນຕອນເດິກ ແຕ່ກໍຍັງມີລົດລາງແລ່ນຜ່ານຢ່າງບໍ່ຂາດສາຍ ເຊິ່ງກໍຕົງຕາມຫຼວງຕາໄດ້ບອກທຸກຢ່າງ ຈັ່ງເຮັດໃຫ້ຄວາມຮູ້ສຶກຂອງນາງເລີ່ມແຕກຕ່າງ ແລະ ປ່ຽນໄປຈາກເດີມ ຈົນເຮັດໃຫ້ພໍໃຈລືມເລື່ອງຜີປອບ ແລະ ລືມເລື່ອງຕ່າງໆໄປໄດ້ເອງ. ຈົນໃນທີ່ສຸດພໍໃຈກໍໄດ້ເຮັດວຽກນຳບໍລິສັດແຫ່ງໜຶ່ງ ເຊິ່ງມີອາຫານ ແລະ ທີ່ພັກໃຫ້ຟຣີ ຈັ່ງເຮັດໃຫ້ພໍໃຈຮູ້ຈັກກັບເພື່ອນໃໝ່ໃນບໍລິສັດ ເຊິ່ງເປັນໄວດຽວກັນ. ພໍໃຈໃຊ້ຊີວິດໃນການເຮັດວຽກໃນບໍລິສັດຢ່າງມີຄວາມສຸກເປັນຢ່າງມາກ ຈົນພໍໃຈເຮັດວຽກໃນບໍລິສັດແຫ່ງນີ້ໄດ້ 2-3 ປີ ແລະ ແລ້ວນາງກໍໄດ້ຊອບຄໍກັບຊາຍໜຸ່ມທີ່ມີນາມຊື່ວ່າສຽງ ທີ່ເປັນຫົວໜ້າບໍລິສັດ. ທັງສອງໄດ້ຕົກລົງປົງໃຈຢູ່ກິນເປັນຜົວເມຍກັນ ແລະ ໄດ້ໃຊ້ຊີວິດຢູ່ເມືອງໃຫຍ່ຢ່າງມີຄວາມສຸກ ໂດຍບໍ່ຕ້ອງມານັ່ງຄິດເລື່ອງຜີໆປອບໆອີກເລີຍ. ຈົບບໍລິບູນ. ກໍຈົບແລ້ວເນາະສຳລັບເລື່ອງນີ້. ທ້າຍນີ້ຕ້ອງຂໍຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ໜ້າຮັກທັງຫຼາຍ ທີ່ຮັບຟັງຮັບຊົມເລື່ອງຂອງພວກເຮົາຈົນຈົບ ແລະ ກໍຂໍຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຜົມເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປແດ່ເດີຄັບເດີ.